สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็แบบเบื่อลูมินิเก้ว่ะ คือผมก็เล่นไปค่อนข้างเยอะแล้วนะลูมินิเก้ในภาคเนี่ย คือเล่นจนเบื่อเอาง่ายๆ มันไม่มีใครเก่งเท่าตัวมันแล้วไง ดูดิผมเล่นไปพันกว่าเกมอ่ะ ยิงไปเจ็ดร้อยลูกเลยนะ ภาคเนี่ย ดูดิ assist ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมแบบว่าเล่นจนเบื่อจนเอียนแล้วว่ะตัวเนี่ย คือพอละ แล้วก็เปิดในคลังดูก็มีแต่ตัวเดิมๆที่เล่นไปอ่ะ ก็มีแต่รุ่นใหญ่ซามูไรไขควงอ่ะ ก็เล่นจนเบื่อแล้วพวกเนี้ย แต่ผมก็มีอีกตัวหนึ่งที่ไม่เคยเบื่อเลย เป็นอดีตลูกรักระดับจักรวาลอ่ะ เป็นหนึ่งในผู้ร่วมสร้างช่องนี้ไม่ต่างกับวีนี่เลยอ่ะ แล้วเขาคนนั้นก็คือ ตามที่เห็นน่ะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นในแรงให้ดูนะครับ ผมรับประกันเลยมันไม่พาแพ้แน่นอนตัวเนี้ย ผมก็แอบเอามันไปเล่นในไลฟ์ให้ดูบ้างละ มันก็โคตรจะโซโหนิรันโทบิ๊กโบ multiverse จัดอะตัวเนี้ย ไปก็เดี๋ยวไปหาห้องกันเลยนะครับ ระดับ universe เนี่ยอยากเจอตึงๆอ่ะ จัดให้ทีเดี๋ยวว่าลงไลฟ์มาอยากเจอตึงๆเว้ยเฮ้บโอ้โหอันดับ สี่พัน เหมือนกันเลยว่า สมพรปากเลยได้ตึงตามหวังเนี่ยฝั่งนี้ตลาต้องโชว์หน่อยแล้วว่าอย่างเงี้ยนะ ไปดูทีมตรงข้ามดิ โอ้โห ก็ตึงเอาเรื่องอยู่นะ ไม่เปลี่ยนครั้งนั้นอ่ะ เดี๋ยวไปเลย เออ มาเขาได้เคลียร์ก่อน อ่า เบล เฮ้ย สูตรอะไรเนี่ย มา บาโจ สวยคาฟู ไปน้อง หลุยฟิโก้ครับ เจอลูดิเกอร์เปิดเลย อือหือฟานิสเตอร์ลอยเฮ้ยใจเย็นในเสือ มาดูเตะมุมผมนะครับ ไป หลุยฟิโก้เปิดอย่างเงี้ยเลย ป๊อป เมาดีนี่โคโกโหย กูจะมาโชว์ฟานิสเตอร์ลอย เมาดีนี่ คือมันมาแย่งซีนเฉยเลย เมาดีนี่เนี่ย ไม่เอาดิ คือจะมาโชว์ฟานิสเตอร์ลอยนะเว้ยนะ ไม่เอาดิอย่างเงี้ย อ่ะ คาฟูเออ เพิ่งลงไลฟ์มาด้วย มาล่ำต่อเลยทำคลิปต่อเลยอะ มาโรดี้ สวยเจอราด เฮ้ยไปสวยที่ทีมเขาบ้าเปล่า <laughs> หล่อแล้วโดนต้นไหนมาเนี่ยฮะ ไปครับบาโจ เออแทงไหม เฮ้บเฮ้บยังไงอะยังไงอะเออฟานิเตอร์ลอยมาว่ะเฮ้ย บ้าไปหน่อยแล้วสูตรเนี่ย อ่านต่อนะครับนำสองศูนย์แล้วนะคือมันต้องไม่ต่ำกว่าสี่อะเอาง่ายๆนะ ไม่ต่ำกว่าสี่แน่นอนนะผม ผมต้องยิงให้เละหน่อยอะ ฟานิเตอร์ลอยอะระดับเนี่ยระดับลูกรักคนเก่าอะนะ เนี่ยอันนี้แล้วก็ลูกรักปัจจุบันนะวินนี้เนี่ยครับ ใจเย็นเออ ชากไปเดี๋ยวเปิดแล้วโอ้โหบอลออกก่อนมานะ ไม่เป็นไรเว้ย มา เชอราด ฟิโก้ยังไงอะ โอ้โห ไม่ดีเท่าไหร่เมื่อกี้แทงไม่ดีเท่าไหร่ ตั้งใหม่ไว้ตั้งใหม่ เออเอาเอาพลาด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  ยังแกเรตเบลนะ เออ ตึงนะเว้ยตอนเนี้ยแรงนี้มันตึงอยู่นะเนี่ย ต้องเล่นใจเย็นนิดนึงนะครับ เจออันดับสี่พันเหมือนกันด้วยมา แบตโจ ไหลกาด ฟิโก้เฮ้บ ไอตัวนี้มันตึงอยู่แล้วนะคอสตากูต้าเนี่ยแบ็ครับตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะโหดอะบุมบัมซัมเบนไปเลยอะเฮ้บ เฮ้บโอ้โหไม่ไหวอะลูดิเกอร์ก็ไม่ไหวเลยเหรอวะ เดี๋ยวไปเจาะซ้ายแล้ว เดี๋ยวประทัดอือหือ มึงนี่มึง มันต้องโดนหน่อยไหวตัวเนี้ย เบคแฮม เอาสวิตตัวไม่ติดมันเป็นไรวะโอ้โคตรรั่วเลย โทรศัพท์ใหม่ต้องเข้าละ ไอโฟน ยี่สิบอะ วาวีนี้เอ้ยไม่ได้วะ เบนไว้ เออใจเย็นครับอืมมาดีนี่ ไหลกาด เนสตา มาดีนี่ สวยวินิจูเนียโอ้โห เจอโรดี้นะครับ อุ้ยจะปาดอ่ะ เฮ้บโอ้โห เอา วินิปั้นเลย ปั้นเลยโอเคสองลูกแล้วฟานิสเตอร์ลอยอ่ะแฮตทริกต้องมานะคือแบบว่าแฮตทริกต้องมาเอาง่ายๆสามลูกแล้วตอนเนี้ยยิงไปอ่ะ เหลือลูกนึงนะฟานิสเตอร์ลอยนะ คือไอ้มอลดินี่มันมาแย่งตีนไงลูกแรกอะนะ มา ไหลกาด วินิ สวยโอ้โห เกือบสวยแล้วมึง
Three minutes added time.
ไป เออยังไงอะ มัลดินี่ด้วยบิ๊กบอสอะบิ๊กโบจิโกถามหาเลยอะต้นเนี้ยนะ เออ คือแบบฟานิตลอยเนี่ยเล่นมันกับพวกซามูไรไขควงนะพวกเนี้ยนะ <laughs> คือมันต้องติดตัวหลักผมแล้วแหละไม่ได้เล่นนานอย่างเงี้ยติดแน่นอนนะครับ มา ติดวันเดียวนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก มา ครึ่งหลังต้องแบบว่าสามเมตรอะ อีกสามเมตร ครึ่งแรกก็สามเมตรละครึ่งหลังอีกสาม ไปคาฟู เปิดไป อือหือ เห็นเป้าหรือเปล่า โอ้โหเอาเอาพลาดเองแล้วน่ะปั้นนะเดี๋ยวปั้นเดี๋ยวปั้น โอ้โหโอ้โห ยิง อือหือ มันชนเสาว่า จูเนียร์ สวยคาร์ลอส ต้องบึ้มบัมซัมเบ้หน่อยเปิดไป ฟันนี่ตะลอยโอ้โห สกัดได้วะ มาเดี๋ยวเตะมุมนะ รีบเปิดไปเฮ้บ เมาดีนี่โอ้โหไอ้นี่มันแย่งซีนเตะมุมตลอดเลยว่ะเมาดีนี่เนี่ย เฮ้ยใช้ฟานิตลอย ดูดิท่านผู้ชมมันเอาอีกแล้วเมาดีนี่อ่ะ มันจะเด่นอย่างเดียวเลยบ้าแล้ว คือจะมาชงฟานิตลอยนะ ไม่ใช่มาลดินี่นะเว้ย เกมรับก็รู้ว่ามันตึงไปแล้วไม่ต้องเมาเกมลุกหรอกจะเอาอะไรขนาดนั้นบ้าไปแล้วให้ตัวลุกทำงานดิ เล่นงี้ไม่ต้องใส่หรอกมั้งกองหน้าใส่แค่ปีกอะ
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
เอ อ หลำนิดนึงเออ ครับไม่ผ่านลุยว่าตรงเนี้ย สวย โห ใจเย็นใจเย็นเราจะไม่เสียประตูนะครับเก็บคีนชีสเดี๋ยวอะ เออ สวย มา ฟานิตลอยแทงไหม แอติดก็ได้อะแอติดก็ได้มา ช้าปุ๊บ โอเค วู้ฮู้มาเว้ย ห้าลูกแล้วนะครับผม มันต้องแฮตทริกว่ะฟานิตลอยอ่ะมันไม่หนุกดิอย่างเงี้ย แม่ง ไอ้มาลดินี่เนี่ยมันแย่งซีนอ่ะ คือนัดหน้ามันไม่ได้ลงแล้วนะเล่นเงี้ยโหดเกิน มีไหวเนี่ยให้มันพักบ้าง ดูดิมันจะโชว์อย่างเดียวมาลดินี่เฮ้ย กูไม่โชว์ฟานิตลอยนะเว้ยมาลดินี่ก็ทำคลิปให้ไปแล้วยังไม่ต้องมาโชว์ เออ โยนไหม ฟานิตลอย อือหือ มันต้องแฮตทริกดิวะ แต่ก็ยิงสองแอสซิสต์หนึ่งนะเออ นัดเนี่ย แต่มาลดินี่มันเด่นกว่าเว้ย รูปเกมอ่ะเด่นกว่าเยอะ ฟิโก้ บรรจงมงโอ้โห มันต้องแฮตทริกกว่านะ เมียวดีแบบเนี้ย ปาโจ้ สวย โอ้โห ขอให้ดิกได้ปะล่ะ เออ ฟานิตลอย ยิงโอ้โหติดอีกแล้วว่ามามาเตะมุมเตะมุมเว้ย ลูกถนัดเราลูกถนัดเรามา เปิดไป โอ้โหรอบนี้ไปไหนไม่รู้อ่ะบ้าปะวะ
Four added minutes has been indicated.
มา เฮ้ยจะต่อจะหมดเวลาแล้วมันในนี่แล้วยังไม่ได้ยิงเลยฟานิตลอยอ่ะอีกลูกหนึ่งแฮตทริกแล้วเนี่ย ขอก่อนได้เปล่า เออได้อยู่ลูกนี้แหละ ครับ ยิงโอ้โหติดอีกแล้วว่ะ โอ้ โอ้โหมันไม่แฮตทริกว่ะท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ยิงสองแล้วน่าจะได้ เอ็ม วี พี อยู่เออก็ได้อยู่นี่ว่า เอ็ม วี พี อ่ะ เออยิงสองแอสซิสต์หนึ่ง นึกว่าเป็นเดมอนินี่นะ เออก็โอเคแล้วนะครับก็สุดยอดแล้วฟานิสเตอรอยเนี่ย ประทับใจเลยลูกรักอ่ะ
To all members of the crowd, I'd like to ask you
อือหื อ เอ็ม วี พี ด้วย
in wishing our birthday.
ก็แบบ สนุกมากฟานิสเตอรอยนะผมก็ไปเล่นมาแบบหนุกจริงนะ ก็เจอมานี่นะครับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย